เมื่อคืนฝนตกนะคะพี่พี่ เอฟ ซี มานาปลูกหญ้า ฝนตกนามีน้ำ พ่อลุนแบกหญ้ามาปลูก ไถไว้หลายวันแล้ว ไม่ได้ปลูกไม่เสร็จสักทีปลูกกันสองคน ลกหญ้านั่นมาเสียบดีบ่ คือดำหน้าเอา
ไหนนะ มันกินหมดละ แต่มันกินหมดละ
ตำมีดเด้อมีดอยู่นั่น
สะแล้วก็เอารถมาปั้นน่ะ
ฮะ
คือบ่เอามาสะ ฮะ
ฮะ
คือบ่เอารถมาสะ
เสียบซีเลยวะ
บนอันนั้นแม่ เอามาสะว่าหยา
ตาตัวไหน
นั่นแล้ว
ตัวนี้นะ
บ่นั่นหยาตัวเบรกน่ะ
อืมหน่อยเดียว
นี่เด้เสียบหลายแล้วนี่เสียบไปเลยงานหนึ่งแล้วนี่
หน่อยเดียวเอง
นี่ตัดเสียบตัดเสียบไปจะน้อยเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาหยอดหยอดปงขึ้นปรึบวะ นี่ได้หมดแล้วนี่ไปหอด
งานนั่นก็ซื้อมาแล้วแต่ว่าสิปั้นก็ย่านมันเน่าเม็ดเนาะ
ปั่นให้ได้น้ำเปียกคนนี้
ใส่
อยากกินนี่ ซื้อมาพันกว่าบาทหกกิโล
เขาปั่นปั่นน้ำมันนี่ไหวดีบ่ลุง ปั่นให้น้ำมันดันขึ้นข้างบนเนี่ยจะหน่อยนะ คือปั่นเฉพาะบนลึกๆเนี่ยมันยิ่งขึ้นบนนะ ได้มีตะแววอยู่ไหน
นี่คุยวางไว้พุ่น
หึ
วางไว้พุ่น
ปลูกหญ้าวะสิปลูกหญ้าวะ ได้อยู่ไหนมีตะแวว
ย่างไปเดี๋ยวก็เห็นแหละ กำลังมีหน้าเมงนั่นเขาสูบมา เราก็ปักเสียบปักเสียบไปตามประสาไปดอก ตะกี้
ว่ามีคนมาถามพวกคิด แต่ว่ามัน มันต่อวิ่งมาได้เนาะ
เนี่ย
ตกไหม มาถามที่พวก
เท่าเท่าไรก็ซื้อ
บ่หูแล้วไปสิหูเนาะ
เนี่ย
เขาก็อยากได้คือกู
เขาอยากตัดอยู่ครับ เท่าไรเขาซื้อได้
มื้อเช้ามาอึ่งฮ้องเต็มคลองเลย
เฮ้ยน้ำคลองยังเต็มอยู่
อืม หลาย อึ่งถูกผลใหม่
ต้นน่ะน้ำแดงตัดออกหมดเลยสิ
ไหน
น้ำแดง
ตัดรถตัดรถบ่ต้องเอาไว้ดอก ตัดรถบ่ต้องเอาไว้ดอกมันเสียนี่กัน ไป
ลุงเพิ่นมาตัดอิหยังซั้น
ตัดไม้ต้นเรือน่ะ
ฮะ
ตัวใด
ฮะ
ตัวใด
หมูกกกระเด้ากกยังหมูนี่ต้นเรือเนี่ย
เอาเขาเอาออกหมดปานนั้นนะ
ไปเลยลุงเอาลงเลย
เออ
ว่าแกสิเฮ็ดอันนั้นนะ
สิจงไว้แต่สามสี่กก กับกกพริกหนูวะ หมูกกตายกกยังก็ตัดออกเมื่อวานนะ
คือตัดออกหลายแท้
เขาปลูกอยู่ข้าเนาะ ตัดเฮ็ดหยังอ่ะ
ตัดปลูกอ่ะ
ตัดแล้วก็ปักลง มันบ่ได้ไปเอาสวนน้องตะไก่เพราะเทื่อ ตะกี้ว่าสิหว่านกินนี่แหละ ฝนมันมาก่อน เอามาหว่านมันคือสิเน่าเม็ดน่ะ เราก็เลยเสียบเอาหญ้าขนนี่
เน่าเม็ดจะได้เนาะวานทั้งครึ่งเนาะ
ก็ดินมันซุ่มโพดเนาะ มันนำโพดเนาะ มันแห้งจักหน่อยของ
นี่ตัดจักโมง ไงตัดลักละเอียดไหนบ่นั่นนี่
ฮะ
ไม่แดงอยู่ปานนี้ทอนสองทอนแม่น ตัดลักละเอียด
จากโม่ข้าวเช้านั่นแหละ
เออไม่ไม่อันนั้นมันว่าจะไหน มันเว้าเล่นหรือเว้าหัวเยอะ
ไม่ได้
อืม
ถ้าจะพ่อเข้าอยู่ กับจอบของเนาะ
ฮะ
จอบของ
สู่เสียมเสียมบ่ได้ลุงคือเฮาซักหลุมเลย
ฮะ
คือซักหลุมเลย ไง กด พับเสียบพับเสียบเลย อยู่เด้ห้อยคอยปลูกวังสาวเห็นบ่แนมเห็นบ่
มันตัดยาวกว่าตัวนั่น
บ่เดี๋ยวพับเอาเลย
ตัดแต่คืบนึงอ่ะ
พอปลูกทั้งหมดนะ
ปลูกเมิดวะ
อ๋อห้องนั้นคือบ่จงไว้
ได้
หวานแพงโกลาแน่
มันมันบ่อึดดอกวอนปลูกนะให้แต่มันมีเงินปลูกนะ มันบ่อึดดอก
เอ้ามันก็อยู่ติดทางเนาะหม้องนี้ รถแล่นมาง่าย
บันไดมันก็ง่าย
หญ้าเราเพิ่งได้เจอปุ๋ยรอเอ้ยเพิ่งได้เจอน้ำฝนรอใส่ปุ๋ยฮะ
เอากับยางยางยางไปว่า
นี่ หญ้าใบข้าวของแม่ต้อยนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ที่ไปซื้อ
รู้ว่าเสียมาลูกจะมานี่
เฮ็ดที่ มันบ่เกิดได้นี่ ฮะ เกิดบ่เกิด
หญ้าใบข้าวที่แม่ต้อยซื้อพันธุ์มานะคะพี่พี่ เอฟ ซี อันนี้ หวานปีที่แล้ว
อย่าได้
ตอนนั้นน้ำมันมาเด้
ฮะ
น้ำมันมาเด้
โอ้ยมันตายหมดอยู่หญ้าแบบนี้
เป็นไร
นอน
ฮะ
นอนนอน
นอนแบบ
นอนลงแหม
ปีนี้ซื้อมาเพิ่มซื้อเมล็ดพันธุ์มาแล้ว
หญ้ากินหญ้ากูนี่นอนลง
แต่ยังไม่ได้ปลูก วันนี้พามาดูแปลงหญ้าแม่ต้อยรอแต่ปุ๋ยนะคะเพิ่งเจอฝนสวยเหมือนกันเด้อนี่ สวยงามมากเลย เดี๋ยวให้ยาวสักหน่อยเราก็จะตัดอีกแล้วนะคะแต่พูดถึงที่เขาเอามาขายก็ประมาณนี้แหละเขาจะอัดปุ๋ยมากเลยแต่ว่าของแม่ต้อยธรรมชาตินะคะปุ๋ยก็ใส่บ้างนิดหน่อยไม่ได้ใส่แบบ ให้เขียวแบบเยอะมากไปนะคะ เพราะว่าช้างเรากินเองเนาะเราไม่ได้ขาย เขาพากันทำนาเราพากันปลูกหญ้า เขาทำนาเขา ดำนาเราปลูกหญ้า ถ้าเราวะถ้าเรามีเมล็ดพันธุ์เยอะๆเราหว่านทีๆขึ้นเยอะนะคะพี่พี่ เอฟ ซี เกี่ยวทีเต็มกำเลยอะ แต่ว่า เมื่อปีที่แล้วแม่ต้อยลงทุนเยอะเหมือนกัน ทั้งไถรอบแรกไถรอบสอง รอบสามมาปั่นซื้อพันธุ์ซื้อปุ๋ย ได้ขนาดนี้เราก็ดีใจแล้ว ถือว่าเราทำสำเร็จปีนี้ เราก็ทยอยซื้ออีกนะคะ เมื่อกี้ก็ซื้อมาพันกว่าบาท โลละสองร้อยกว่าบาท อันนี้คือที่เกี่ยวไปแล้วกำลังแตกยอดนะคะ อันนี้คือ ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ถ้าเราใส่ปุ๋ย มันก็จะงามกว่านี้อยู่ แต่ว่ามันเพิ่งได้เพิ่งฝนมาเมื่อคืน ยังไม่ได้ไปหาปุ๋ยใส่ นี่ถ้ารู้ว่าจะฝนนะแม่ต้อยใส่ปุ๋ยแต่เมื่อวานแล้วนี่ ขึ้นได้ตัดอีกจ่อย หญ้ากินนี่บอมซ่า นี่ฝั่งนี้จะห่างหน่อย กำลังแตกยอดเพิ่งได้สองสามวันเองนี่ เพิ่งเกี่ยวเสร็จแต่อันนี้จะ อันนี้จะห่างแปลงนี้ห่างมากเลย แต่ว่าแปลงนี้ถี่ตึ๊บเลยกับแปลงนู้น พื้นที่ทั้งหมด สิบไร่ พื้นที่ปลูกหญ้าทั้งหมดสิบไร่แต่ทำไปได้แค่ ไม่กี่ไร่เอง ตรงนี้ก็ยังเหลือนี่ที่พ่อลุนทำอยู่กำลังปลูกปีนี้ กำลังปลูกอีกนะคะนี่ที่พ่อลุน ขุด หลุมปลูกเหมือนข้าวเลยอะ เนี่ย เหลือที่อีกเยอะอยู่ เหลือตรงนู้นอีกประมาณสามสี่ไร่นู่น นู่นเลยต้นไม้ไปนะคะ ทำนาแค่ ที่นี้มันน่ามันจะมันที่ที่ตรงนี้น่าจะทั้งหมดสิบกว่าไร่ ทำนาแค่สี่ไร่ ที่เหลือเราไว้ปลูกหญ้าแต่ว่าหญ้าเราปลูกได้ไม่เยอะนะคะ เหลือตรงนู้นอีกหลายไร่อยู่ ยังไม่ได้ไถ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย พา เอฟ ซี มาดูแปลงหญ้าเปลี่ยนบรรยากาศจากดูช้าง
ก็มันสิ เอามันสิเกิดบ่บูก็ปลูก
มาดูแปลงหญ้านะคะ
ลุงเขาว่าบ่เกิดมันสิเกิดบ่
มาพับคือมันแก้วไปหยัง
นี่เด้ก็พับเลย
สำหรับวันนี้แม่ต้อยก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า